สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับสำหรับการโทร Line นะครับ หรือว่าโทรวิดีโอคอลนะครับของ Line นะครับ แล้วมันสะดุดนะครับ หรือว่าโทรแล้วสัญญาณขาดขาดหายหายนะครับ บางทีเราอยู่ในที่ที่ไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการแก้ปัญหานะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่ผมทำลงให้รับชมในช่องทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line ของเราก่อนนะครับ เข้าไปที่แอป Line ของเราเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ พอเรากดเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ ให้เรามาเลือกที่นะครับ ให้เรามาเลือกที่หน้าหลักก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่เป็นรูปบ้านเนี่ยนะครับ ให้เราเข้ามาเลือกที่หน้าหลักที่เป็นรูปบ้านก่อนนะครับ กดเข้าไปนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าหลักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราไปเลือกที่ฟันเฟืองนะครับ ด้านมุมบนขวามือนะครับ ของบางเครื่องนะครับ อาจจะอยู่ด้านล่างก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ บางรุ่นนะครับ Android นะครับ อาจจะแตกต่างกันนะครับ ก็หารูปฟันเฟืองให้เจอนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนหานะครับ เลื่อนหาคำว่าโทรนะครับ เลื่อนหาคำว่าโทรนะครับ นี่นะครับ เลื่อนหาคำว่าโทรนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนหานะครับ การตั้งค่าขั้นสูงนะครับสำหรับการโทรนะครับให้เพื่อนเลือกเลือกหานะครับ การตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วในการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรเนี่ย มันจะมีหลายโหมดนะครับ โดยโดยปกติครับ เขาจะตั้งมากับ Line นะครับ โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับ เลือกตามผมนะครับ เลือกปิดไปนะครับ อันแรกนะครับ นี่นะครับ เปิดใช้งานการโทรแบบ Full เอช ดี นะครับ นี่ครับ ให้เรากดปิดที่ตัวนี้นะครับ กดปิดสีเขียวไว้นะครับ แตะไปนะครับ มันก็จะปิดนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ อันที่สองนะครับ โหมดการโทรนะครับ โหมดการสื่อสารเนี่ย ให้เพื่อนแตะเข้าไปเลยนะครับ ที่คำว่าโหมดการสื่อสารนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นนะครับ โหมดปกตินะครับ นี่นะครับ แตะเข้าไปที่โหมดปกตินะครับ เพื่อนสังเกตนะครับ ตรงนี้จะต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นคำว่าโหมดปกตินะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ที่เราต้องติ๊กออกนะครับ ก็คือใช้ Open เอส แอล นี่ครับ นี่ครับ เขาบอกว่าเพื่อคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ มันก็บางทีเราไปอยู่ที่สัญญาณไม่ค่อยมีนะครับ บางทีมันก็จะขัดข้องได้นะครับ เราปิดไปเลยนะครับ กดติ๊กที่ตัวนี้นะครับ สีเขียวนะครับ ปิดไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับ ให้เรามาเลือกที่นี่นะครับ คุณภาพวิดีโอคอลนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันเป็นคุณภาพสูงนะครับ เดี๋ยวให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปกติมันจะเป็นคุณภาพสูงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเลือกคุณภาพปกตินะครับ นี่ครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ ตั้งค่านะครับ ง่ายๆก็คือ สี่ สี่หัวข้อหลักนะครับ ก็คือเปิดการใช้งานนะครับ แบบ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็โหมดการโทรนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นโหมดปกตินะครับ แล้วก็ใช้ Open เอส แอล นะครับ แล้วก็คุณภาพวิดีโอนะครับ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไปอยู่ที่ที่ไม่มีสัญญาณนะครับ หรือว่าโดยปกติเนี่ยบ้านเราเนี่ยรู้สึกว่าโทรวิดีโอคอลนะครับ หรือว่าโทรไลน์เนี่ยแล้วมันรู้สึกติดๆขัดๆเนี่ย ก็ให้มันเลือกตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าโอเค เราไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณแล้ว เราใช้ Wi-Fi เราใช้ สี่จี สัญญาณแถวบ้านเราแรงแล้ว เราต้องการจะกลับไปรีเซ็ตค่าเดิมนะครับ ก็ให้เรามาเลือกที่ตัวนี้นะครับ รีเซ็ตการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ เดี๋ยวผมกดรีเซ็ตให้ดูนะครับ แล้วก็มาเลือกที่เขาจะบอกว่าต้องการรีเซ็ตการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรทั้งหมดให้เป็นค่าเริ่มต้นหรือไม่ ให้เรากดที่ตัวสีเขียวนะครับคำว่ารีเซ็ตนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ วิดีโอคอลก็เป็นคุณภาพสูงเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะครับ ในการใช้โทรไลน์นะครับวิดีโอคอลไลน์นะครับ ถ้ายังไงนะครับ ท่านที่รับชมนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ